นี่คือการเดินทางตามรอยเส้นทางสายไหมในยุคใหม่ เราจะขึ้นรถไฟข้ามสามประเทศ ทั้งจีน ลาว และไทย เพื่อค้นหาเรื่องราวที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน เตรียมตัวให้พร้อม แล้วให้รถไฟขบวนนี้พาเราไปสู่การผจญภัยที่น่าตื่นเต้นที่สุด วัดหยวนทง วัดเก่าสมัยน่านเจ้าที่มีอายุราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ปี อุโบสถอยู่กลางสระน้ำที่อยู่ต่ำกว่าถนน ต้องเดินลงจากลานหน้า แล้วข้ามสะพานหินจึงจะถึง นอกจากนี้ยังมีศาลากลางน้ำและลานทำบุญ ให้ชาวคุนหมิงประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ทั้งปี เมืองโบราณต้าหลี่ตั้งอยู่ระหว่างเขาชางซานกับทะเลสาบเอ๋อไห่ มีเจดีย์สามองค์ของวัดฉงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ยังมีบ้านชาวไปที่สร้างจากผนังปูนขาวและกระเบื้องสีดำ แต้มลายด้วยเส้นสีดำมงคลบนกรอบหน้าต่างและผนังบังตา วัดป่าเชมหาราชฐาน หรือวัดจงฝอ ตั้งอยู่ในสวนมันถิง มีวิหารไม้ซ้อนชั้น เจดีย์ทอง และศาลารอบลานพิธี นอกจากนี้ในเดือนเมษายังใช้ประกอบพิธีสรงพระ และรับปีใหม่ของชาวไทยลื้อ พร้อมการสวดภาษาบาลีและอักษรไทยลื้อ หลวงพระบางเมืองที่มีพิธีตักบาตรเช้า สืบจากเมื่อครั้งเป็นเมืองหลวงของล้านช้าง พระและเณรออกบิณฑบาตก่อนรุ่งสาง ชาวบ้านใส่บาตรข้าวเหนียวอาหารหลักของเราจากกระติบไม้ไผ่ พิธีนี้เชื่อมบ้านกับวัดผ่านการทำบุญประจำวัน วัดธาตุมีวิหารและเจดีย์ตั้งเคียงฉากหลังภูเขาหินปูนแบบคาร์สต์ ยังมีลานกิจกรรมให้ชุมชนใช้งาน และยังเป็นศูนย์รวมศรัทธา ท่ามกลางเมืองท่องเที่ยวธรรมชาติ วัดสินชัยาราม ตั้งบนเชิงเขาพื้นที่กว้าง มีศาลาการเปรียญรองรับผู้แสวงบุญ และยังมีจุดชมวิว มองภูเขาโดยรอบ เหมาะเป็นจุดพักระหว่างเส้นทางลาวไทยตอนเหนือ ได้เวลาข้ามมาประเทศไทยที่จุดผ่านแดนถาวรภูดู ประตูสู่ภาคเหนือตอนล่างที่สั้นและไม่แออัด เปิดให้บริการตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ตรวจเอกสารง่ายๆ เพียงใช้หนังสือเดินทางตามข้อกำหนด เจ้าหน้าที่ก็ยิ้มแย้มต้อนรับ ก้าวเข้าสู่การเดินทางบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นในไทย วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง มีเจดีย์ทรงลังกาเป็นเอกลักษณ์ ภายในมีวิหารและลานทำบุญ รวมถึงรายละเอียดฐานบัลลังก์ที่สะท้อนถึงอิทธิพลสุโขทัยและล้านนา อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ศูนย์รวมใจชาวอุตรดิตถ์ มีลานสักการะ และพิพิธภัณฑ์ เล่าเรื่องขุนพลคู่สมเด็จพระเจ้าตากสิน ผู้ได้ฉายาจากการรบจนดาบหัก นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการ เหล็กน้ำพี วัสดุ โลหะพื้นเมือง ที่ใช้ตีดาบท้องถิ่น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุสร้างขึ้นราวช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ เป็นแหล่งประดิษฐานของพระพุทธชินราช ที่สร้างด้วยศิลปะสุโขทัย ด้วยเอกลักษณ์อย่างพระพักตร์รูปไข่ และรัศมีเปลวเพลิง ภายในเป็นพระวิหารใหญ่ ล้อมด้วยระเบียงคดที่ผู้คนหลั่งไหลตลอดวัน วัดนางพญา มีพระกุพระนางพญาพิมพ์สามเหลี่ยม ศิลปะอยุธยาตอนปลาย หนึ่งในเบญจภาคีที่พบในกุเจดีย์ที่มีตำนานโยงถึงการอุปถัมภ์ของสตรีชั้นสูงยุคนั้น ภายในยังมีวิหารเจดีย์ให้ชมควบคู่กัน ศาลสมเด็จพระนเรศวรตั้งอยู่ในเขตพระราชวังจันทร์เก่า วังสำคัญของพิษณุโลกสมัยอยุธยา ภายในมีลานสักการะ รูปหล่อและห้องนิทรรศการที่เล่าเส้นทางการกู้เอกราชจนถึงศึกยุทธหัตถี นอกจากนี้ยังมีแนวฐานอิฐและคูน้ำของวังเดิมให้ศึกษา อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ส่วนหนึ่งของมรดกโลกยูเนสโก เมืองเดิมล้อมด้วยคูน้ำ คันดินและกำแพงศิลาแลง ภายในมีวัดมหาธาตุเป็นแกน เห็นระเบียบเสาและเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ อีกจุดคือวัดศรีชุมที่มองเห็นพระอาจนะผ่านช่องกำแพง และยังมีกลุ่มโบราณสถานทั้งในและนอกกำแพงเมือง อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ส่วนหนึ่งของมรดกโลกยูเนสโก ภายในมีวัดช้างล้อมที่มีฐานที่ประดับด้วยช้างโดยรอบ และวัดเจดีย์เจ็ดแถวที่รวมเจดีย์ต่างสมัย ให้เห็นพัฒนาการศิลป์ นอกเมืองที่บ้านเกาะน้อยยังมีเตาทุเรียนกว่า ห้าร้อย เตา ผลิตเครื่องสังคโลกเพื่อการค้า อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลัก แบ่งออกเป็นวัดในเมืองกับอรัญญิก วัดพระแก้วคือวัดหลวงกลางเมือง แบบวัดในเมืองที่ไม่มีเจดีย์ประธาน ส่วนวัดช้างรอบในอรัญญิก มีเจดีย์ทรงระฆัง ซึ่งที่ฐานมีช้างรอบประดับรอบเจดีย์ วัดพระบรมธาตุนครชุม วัดหลวงของฝั่งนครชุมริมแม่ปิง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นแกนกลาง รายล้อมด้วยวิหารลานพิธีและแนวอิฐศิลาแลงของโบราณสถาน เมื่อเดินวนรอบจะเห็นรายละเอียดฐานและองค์ระฆังที่ผ่านการบูรณะหลายยุค สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลศิลป์มอญและพม่าอย่างชัดเจน ศาลเจ้าพ่อพะวอ จุดขอพรคุ้มครองผู้เดินทางสายตากแม่สอด ตั้งอยู่บนเชิงเขาพะวอ เพื่อเชิดชูวีรชนชาวกะเหรี่ยง ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินแต่งตั้งให้ดูแลด่านแม่ละเมา มีธรรมเนียมที่ผู้ขับรถบางคนบีบแตรคารวะก่อนขึ้นลงเขา ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศูนย์รวมใจของชาวตาก สร้างเพื่อระลึกถึงกษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชหลังเสียกรุงศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังมีอาคารนิทรรศการเล่าเส้นทางทัพ ที่ผ่านเมืองตากก่อนสถาปนากรุงธนบุรี วัดพระบรมธาตุบ้านตากตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง เจดีย์ประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุประจำปีมะเมีย รอบองค์มีเจดีย์บริวาร สิบหก องค์ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อทันใจ และมีพิพิธภัณฑ์ของวัดให้ชมครับ และบทสรุปของการเดินทางครั้งนี้ ก็คือเทศกาลเผาเทียนเล่นไฟ ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เราจะได้เห็นแสงเทียนนับพันดวงลอยอยู่บนผิวน้ำ พร้อมกับเสียงดนตรีและผู้คนที่มาร่วมเฉลิมฉลอง เป็นการปิดท้ายการเดินทางที่เต็มไปด้วยศรัทธา ที่เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ